เจ้าหน้าที่นะครับ กำลัง
มุดไปไหนแล้ว
เอ้างูหายครับ เฮ้ยงูหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
งูหาย เจ้าหน้าที่หางูไม่เจอครับงานเข้าวะ ชิบหายแล้ว
แม่เจ้าพระคุณดูหัวลูกแม่ มานี่
เอาโอ้โหงูอยู่ตรงนี้ โอ้ย ไปซ่อนซ่อนอยู่ทางขวาด้านบนครับ งูปล้องทองนะครับ เอ้า เฮ้ยผมผมว่ารอบแรกผมเจอนะ มีพิษเหรอพี่
อ่าป้องทองเป็นงูเขี้ยวหลังพิษอ่อน
ครับก็
คือถ้าไม่ได้มีอาการแพ้พิษสัตว์ก็จะรู้สึกแค่ปวดบวมนิดๆ
นะครับก็
แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่เป็นคนแพ้โปรตีนสัตว์แพ้พิษสัตว์ก็จะมีอาการปวดบวมบ้างรุนแรงนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเสียชีวิต
อืม อ่า อ่า โอเค
แต่ควรเข้าหาหมอ
ครับก็เป็นพวกงูพิษอ่อนนะครับแต่ว่า
เป็นงูพิษอ่อนค่ะ
แต่ว่าถ้าคนแพ้ก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่ต้องเข้าอายุโรงพยาบาล
กำเริบนะครับ เมื่อกี้โอ้โหใจหายนะครับงูงูปล้องทองมันหายไปจาก
หาไม่เจอป้องทองอยู่ข้างบน
ป้องทองหายไปจากตู้ครับเมื่อกี้นี้โอ้ไปอยู่ตรง เมื่อกี้ ป้องทองไปแอบอยู่ตรงตรงนั้นนะครับเมื่อกี้โอ้โห งูปล้องทองเจ้าที่ครับมันมันหายไปจากข้างล่างครับเมื่อกี้นี้โอ้ยใจหาย คือพิษอ่อนก็จริงนะครับแต่ว่าดูจากสภาพคนที่เข้ามาอยู่ในงานนะครับถ้างูหายไปสักตัวนี่งานเข้านะครับ เพราะคนอยู่ในงานนี่เป็นร้อยนะครับ